สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับแล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยทั้งสามลิงก์นะครับ ก็จบกันไปในเรื่องของผลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับหรือว่า คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของหลังเกมคู่ระหว่างเลสเตอร์พบกับ Manchester United นะครับ ก็จบกันไปด้วยผลสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งคนทำประตูเนี่ยก็มีดังต่อไปนี้ครับคนทำประตูเนี่ยก็แมนยูมาเสียประตูก่อนนะครับในช่วงครึ่งหลังนาทีที่หกสิบสามนะครับจากอีเฮนาโชนะครับ เป็นการวิ่งเข้ามาแล้วก็มาตามนัด จากที่เจมส์ เมเดอร์สันเนี่ยเปิดจากด้านข้างนะครับเปิดเข้ามาแล้วก็อีเฮนาโชมีการเข้ามาตามนัดแล้วก็ทำประตูกันเข้าไปเป็นประตูที่เปิดได้สวยแล้วก็คนทำประตูก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันด้วยนะครับ ประตูแรกของเกมวันนี้นะฮะ ส่วนประตูที่สองของเกมวันนี้ครับเกิดขึ้นจากเฟร็ดครับ ทางเลสเตอร์ขึ้นนำได้ไม่นานครับแล้วก็แมนยูเนี่ยใช้เวลาตามตีเสมอ ห่างจากนาทีที่หกสิบสามเนี่ยก็ประมาณสามนาทีซึ่งเฟร็ดเนี่ยมายิงในนาทีที่หกสิบหกนะครับก็เป็นประตูที่ยิงเข้าไปแบบโล่งๆในจังหวะนั้นนะครับนะซึ่ง จบเกมก็ เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมีประตูเล็กๆน้อยๆแหละแต่ว่าก็มีการเช็ค วี อาร์ ก็โดนริบประตูคืนนะครับหรือว่าจังหวะ หวาดเสียวก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันนะครับจบเกมกันไปก็แบ่งแต้มกันไปคนละหนึ่งแต้มนะครับในเกมนัดนี้ ส่วนประเด็นหลังเกมมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เรื่องแรกครับในเกมวันนี้แมนยูเนี่ยมีการจัดสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยนะฮะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเราไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดครับนี่คือเรื่องที่ ยากลำบากในพื้นที่สุดท้ายของฝ่ายตรงข้ามหรือว่าพื้นที่แดนหน้าของเราเนี่ยมีปัญหานะครับเนื่องจากว่า line up เนี่ยออกมาเป็นดาวิด เดยานะครับ แล้วก็สี่แนวรับเนี่ยมีลุคชอแบ็กซ้ายนะครับเซนเตอร์คู่เนี่ย มีแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับแล้วก็ทางราฟาเอลวารานนะครับส่วนแบ็กขวาเนี่ยเป็นเดียโกดาโล แล้วก็มิดฟิลด์เนี่ยประกอบไปด้วยเฟสแม็กโทมิเน่นะครับแล้วก็มีปอป็อกบานะครับนี่คือ ในเรื่องของมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับส่วนด้านข้างเนี่ยจะมีในรายของจาดอซานโชกับแอนโทนีลองกาที่สลับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนกันอยู่นะครับแล้วก็จะมีบรูโน่ที่ขึ้นไปเป็นกองหน้าบ้างแล้วก็เหมือนกับเป็นหน้าต่ำอะไรประมาณนั้นแหละเพราะว่าเราไม่มีตัวเลือกมากพอนะครับนะก็เลยต้องใช้บรูโน่เข้าไปทดแทนแล้วก็อาจจะมีหมุนเวียนเอาอีลองกาไปยืนสูงบ้าง ป็อกบาสอดขึ้นไปยืนสูงบ้างตามที่เราได้เห็นกันนั่นแหละก็เป็นการหมุนเวียนกันไปทดแทนกันไปนะครับซึ่งผลที่ออกมาก็นั่นแหละฮะส่วนใหญ่เราก็มีปัญหาในพื้นที่สุดท้ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในเกมวันนี้เซนเตอร์คู่เนี่ยเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์นะที่โดนจับโยกไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวานะครับปกติแม็กไกวร์ยืนเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายถูกไหมครับว่ารอบนี้เอาวารานไปเป็นฝั่งซ้ายแล้วก็แม็กไกวร์เป็นฝั่งขวาบ้างลองเปลี่ยนปรับเปลี่ยนดูนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์ด้วยนะครับ อ่ะนี่คือการจัดทัพที่ มันมีปัญหาจริงๆนะครับเนื่องจากว่าโรนัลโดป่วยไม่สามารถลงสนามได้นะครับไม่ได้ซ้อมด้วย คาวานี่มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ทีมชาตินะครับ ส่วนเชื่อมโยงมาจากประเด็นเรื่องแรกก็คือเรื่องของแรดฟอร์ด ถามว่าทำไม แมนยูไม่ใช้แรดฟอร์ดราล์ฟ รังนิกไม่ใช้แรดฟอร์ดอาจจะเป็นในเรื่องของความเชื่อมั่นที่ลดน้อยลงไปแล้วก็ความมั่นใจของทางแรดฟอร์ดยัง ไม่สามารถกลับมาได้ราล์ฟ รังนิกอาจจะมองประมาณว่าส่งแรดฟอร์ดลงไปก็อาจจะไม่ได้ช่วยทีมได้มากนักสักเท่าไหร่ทั้งที่แรดฟอร์ดเนี่ยถือว่าถ้านับกับ ชุดผู้เล่นในเกมพบกับเลสเตอร์เนี่ยเขาคือกองหน้าที่ดูเป็นแบบกองหน้าธรรมชาติที่สุดณตอนนี้นะฮะณเกมนัดนั้นนะครับณเกมที่เราพบกับเลสเตอร์นั่นแหละ แรดฟอร์ดสามารถยืนศูนย์หน้าได้ที่เหมาะที่สุดคนเดียวในทีมแต่ว่าไม่ได้เลือกใช้งานนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นอย่างที่บอกกันไปแล้วก็ความมั่นใจของแรดฟอร์ดแล้วรวมทั้งฟอร์มหลังของแรดฟอร์ดเนี่ยก็ไม่ได้ดีด้วยการที่ส่งลงไปทั้งแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ช่วยเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับเกมรุกสักเท่าไหร่ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็โดนส่งลงมานะครับในช่วงนาทีที่ห้าสิบห้านะครับในช่วงครึ่งหลังนี่แหละเพราะว่า พื้นที่สุดท้ายเราไม่ดีละเราต้องมีแรดฟอร์ดก็มีจังหวะหนึ่งที่ใช้ความเร็วไปเก็บตก บอลที่ มีการเปิดขึ้นมาแล้วก็แรดฟอร์ดวิ่งไปเอาด้านหน้านั่นแหละนะครับนอกเหนือจากนั้นก็ยังไม่มีอะไรแบบชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับนะก็ต้องให้เวลาฟื้นฟูให้เวลาเรื่องของการเรียกความมั่นใจกลับมานะครับซึ่งว่ากันว่าในช่วงระหว่างซ้อมพักเบรกทีมชาติเนี่ยแรดฟอร์ดทำได้ดีขึ้นนะครับเริ่มที่จะมีการฝึกซ้อมที่ดีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกกันไปก็ต้องให้เวลากันหน่อยช่วงนี้พี่แกขาลงจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องที่สามครับลุคชอมีปัญหาการบาดเจ็บอีกแล้วครับเออเดี๋ยวก็ฟิตเดี๋ยวก็เจ็บนะครับเดี๋ยวก็ลงได้ มันเป็นแบบเนี้ยมาบ่อยครั้งนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยมีการฝืนเล่นครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ไหวครับพอครึ่งหลังก็เลกเตริสลงมานะครับก็ถือว่า มีความเสียหายจริงๆครับที่เราไม่สามารถใช้ลุคชอได้นะแล้วก็เรามา รอติดตามกันนะครับว่าลุคชอจะเจ็บนานแค่ไหนหรือว่าอาจจะพักแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับส่วนเรื่องที่สี่ครับก็คือเรื่องของเฮเลนแม็กไวร์นะครับเฮเลนแม็กไวร์เนี่ยมีผลกระทบจากเกมทีมชาตินะที่ ไปลงเล่นทีมชาติแล้วก็โดนโห่กลับมานะครับพอมาที่สโมสรเนี่ยราล์ฟ รังนิกก็มีการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเอาไว้แล้วนะครับว่าเฮ้ยเล่นทีมชาติเนี่ยอาจจะโดนโห่นะแต่ว่าในระดับสโมสรเนี่ยเล่นให้กับแมนยูเขาจะไม่โดนโห่อย่างแน่นอนแต่ว่าผลสุดท้ายก็โดนโห่อยู่ดีครับแต่ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนครับที่โห่ใส่แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับก็ยังมีการปรบมือให้กำลังใจมีการเฮให้กำลังใจแฮร์รี่แม็กไกวร์อยู่ปนเปกันไปนะครับแล้วก็ผมได้ยินว่าส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะมีการเฮให้แฮร์รี่แม็กไกวร์ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับภายในสนามนะแล้วก็ผลงานภาพรวมของแฮร์รี่แม็กไกวร์อาจจะมีผิดพลาดอยู่บ้างนะครับเรื่องของการออกบอลหรือว่าทำอะไรเฟ้อฟ้าไปบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าภาพรวมผมว่าแม็กไกวร์นัดเนี้ยจังหวะสุดท้ายเล่นได้ดีเหมือนกันครับแล้วก็ภาพรวมผมว่าสอบผ่านนะเกมวันนี้ในมุมมองผมนะฮะถึงแม้ว่า ในช่วงหลายเกมที่ผ่านมาจะโดนวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบก็ตามนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายครับก็โยงไปที่เรื่องของการลุ้นตำแหน่ง top four ครับตอนนี้นะฮะก็มีการเริ่มพูดกันเยอะขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับก่อนหน้านั้นก็พูดกันค่อนข้างเยอะแล้วแหละนะครับแต่ว่าตอนนี้พอมันไม่สามารถชนะได้แล้วก็เป็นการแบ่งแต้มกันไปโอเคไม่ได้แพ้แต่ว่าแบ่งแต้มกันไปมันก็ทำให้เห็นในเรื่องของการแย่งชิง top four ของแมนยูยิ่งแต่ยากขึ้นไปอีกแบบขึ้นเรื่อยๆนะครับนะก็นี่คือสิ่งสำคัญเลยครับเรื่องของตำแหน่ง top four เนี่ยที่นักเตะแมนยูต้องการแฟนผีต้องการเนี่ยมันเริ่มที่จะเลือนลางแล้วมันเริ่มที่จะเป็นเรื่องยากขึ้นแบบเรื่อยๆแล้วจริงๆมันยากมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้มันก็ยิ่งแต่เพิ่มระดับขึ้นไปอีกนะครับก็ โอเคแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับโปรแกรมมันยังไม่หมดนะ เราก็ต้องลุ้นกันต่อไปแล้วก็ทำเต็มที่กันต่อไปนั่นแหละนะฮะเท่าที่เราสามารถทำได้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับจริงๆมีประเด็นอื่นๆที่เอามาฝากกันด้วยนะอย่างเช่นนี่ฮะ ไมเคิลคาริกครับก็มารับชมเกมในเกมวันนี้ด้วยนะสำหรับไมเคิลคาริกนะครับอืมก็เป็นอดีตทีมงานแล้วก็เป็นตำนานนักเตะของแมนยูนี่แหละก็เข้ามารับชมเกมนะครับในเกมวันนี้นะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับที่เราต้องมาพูดถึงกันก็คือจังหวะที่แมนยูเสียประตูที่สองนะครับเป็นจังหวะที่เจมส์ เมเดอร์สันเนี่ยยิงเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ผู้ตัดสินเนี่ยมาเช็ค วี เอ อาร์ แล้วผลที่ออกมาเนี่ยก็คือเป็นจังหวะที่เป็นการชลมุนหน้ากรอบสี่เหลี่ยมของ Manchester United เรานะครับซึ่งเป็นจังหวะที่ราฟาเอล วารานเนี่ยพยายามแย่งบอลกับอีเฮนาโชอีเฮนาโชเนี่ยก็ไปแซะขาราฟาเอล วารานหลายจังหวะนะครับทำให้ราฟาเอล วารานเนี่ยทรงตัวไม่ได้แล้วก็ล้มไปนะครับก็ไปเตะแหละตามภาพนั่นแหละซึ่งจังหวะเนี้ยก็มีการพูดถึงกันหลังเกมค่อนข้างเยอะนะครับนะหลายๆมุมมองกันไปนะซึ่งสุดท้ายเนี่ยผู้ตัดสินก็มองว่ามันก็เป็นจังหวะที่ฟาวล์แหละแล้วก็มีการลิบประตูที่เลสเตอร์ขึ้นนำ สองหนึ่ง กันไปนะครับทั้งที่เมเดอร์สันเนี่ยก็เฮไปแล้วนะนะฮะในจังหวะนั้นนะครับแต่ว่าจังหวะนี้ผู้ตัดสินก็มอง เรื่องของการทำฟาวล์นะครับ แล้วก็จังหวะนี้ครับจริงๆเนี่ยแมนยูก็สุ่มเสี่ยงที่จะเสียประตูเหมือนกันครับเป็นจังหวะที่ แนวรับของเลสเตอร์เนี่ยได้ขึ้นโขกนะครับแล้วก็โอ้โหเป็นการโขกที่มันจะหนีมือเดวิดเดเคอาไปแล้วนะครับแต่ว่า เดเคอาก็ยังใช้ความสามารถเนี่ยพุ่งปัดไปปลายมือเลยครับถือว่าเป็นลูกที่เกือบที่จะเสียประตูนะครับถ้าไม่ได้ เดเคอาเนี่ยก็น่าจะเรียบร้อยนะน่าจะโดนขึ้นนำกันไปนะครับ อ่าแล้วก็เรื่องของเลสเตอร์นะครับฮาร์วี่บาร์นเนี่ยเล่นได้โดดเด่นนะจริงๆโดดเด่นมานานแล้วนะครับแล้วก็ซีซั่นนี้ก็โดดเด่นขึ้นแบบเรื่อยๆพัฒนาขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับ นัดนี้ลงเล่นในตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็มีการใช้ skill ใช้ทักษะความสามารถเฉพาะตัวเข้าพื้นที่สุดท้ายได้ดีผมว่าโดดเด่นนะฮาร์วี่บาร์นในเกมวันนี้ครับก็ต้องได้รับความชมไปในเกมวันนี้สำหรับฮาร์วี่บาร์นนะนักเตะรายนี้จริงๆผมชอบมานานแล้วชอบมาตั้งแต่เลสเตอร์ดันขึ้นมาแรกๆแล้วแหละนะครับแล้วก็ ยิ่งแต่แมนยูเคยมีข่าวด้วยผมก็ยิ่งแต่ติดตามนะครับแล้วก็เกมมันเนี้ยโดดเด่นจริงๆนะฮะ แล้วก็จังหวะนี้ครับที่มีการพูดถึงกันนะครับก็เป็นจังหวะที่ จริงๆเนี่ยแมนยูก็มีลุ้นในจังหวะเรื่องของการทำประตูนะครับคือจังหวะนี้เราจะได้เห็นว่าทางเอนโทนีอิลังกาเนี่ยนะครับก็ยืนล้ำหน้าอยู่นะครับซึ่งมันเป็นจังหวะล้ำหน้าอยู่เล็กน้อยนะแล้วก็มาคารัตฟอร์ดเนี่ยนะฮะที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยกำลังจะพาบอลเข้าไปนะครับซึ่งพาบอลเข้าไปได้แล้วแหละนะครับแล้วก็ทางเอนโทนีอิลังกาเนี่ยนะครับดันไปว่าคือเสียดายอ่ะอยากยิงนะครับอยากมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ดันเป็นว่าไปหมุนตัวแล้วก็พยายามยิงแต่ว่าไม่ได้ดูแรดฟอร์ดที่แบบพยายามที่จะเล่นด้วยนะครับแล้วก็ดันไปเตะแรดฟอร์ดซึ่งถ้ามองว่าอีลองกาไม่ได้เล่นนะหยุดเล่นนะครับแล้วก็รู้ว่าเอ้ยผมอาจจะล้ำหน้าก็ได้ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นได้นะแล้วก็ให้แรดฟอร์ดเนี่ยเล่นต่อไปซึ่งแน่นอนครับว่ามันมีโอกาสลุ้นที่จะเป็นประตูนะครับเพราะว่าแรดฟอร์ดพาบอลเข้ามาแล้ว แต่ว่าล้ำหน้าไม่พอดันไปเตะ รุ่นพี่ร่วมทีมอีกนะครับทำให้เสียโอกาสการทำประตูไปเลยครับแล้วก็โดนล้ำหน้าอีกนะฮะเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากในจังหวะนี้นะครับอืม ก็เป็นจังหวะที่แฟนผีพูดถึงเหมือนกันหลังเกมนะในจังหวะนี้นะครับ แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งครับที่มีการพูดถึงกันนะครับก็คือจังหวะของสกอตต์แม็กโทมินีที่มีการเปิดปุ่มแบบอันตรายมากๆใส่เจมส์เมเดอร์สันนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยโดนเพียงแค่ใบเหลืองก็โชคดีกันไปแต่จริงๆเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยแฟนบอลเนี่ย มีการเรียกร้องถึงใบแดงนักเตะในสนามก็มีการเรียกร้องถึงใบแดงเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นการเปิดปุ่มที่อันตรายนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของทางผู้ตัดสินนั่นแหละที่เขาจะแจกนะฮะแต่ว่าผมว่าคือมันเป็นแบบเหลืองแก่ๆนะครับหรือให้ใบแดงก็ได้นะเพราะว่ามันอันตรายจริงๆในจังหวะนี้ครับแต่ว่าผู้ตัดสินก็ให้เพียงแค่ใบเหลืองเท่านั้นนะครับ โอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ